ล่องน้ำแดงหงสุพรรณกระทิงแดงเพชรนาวาชื่อนี้ ไม่ธรรมดาครับก็น่าจะอยู่จากจังหวัด สุพรรณบุรีครับรู้ว่า เรือดีเจ้าถิ่นเจ้าท่าเจอไม่ธรรมดาเทพ องค์อินครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับวันนี้คุณเอิร์ธธนากร เอาเลยครับ มาดูซิว่าวันนี้ ออกมาแล้ว
ขอบคุณพี่ชายยังแวะมาเวียนมาหากันไม่เจอกันหลายปีไว้พี่โก้ปกติเจอกันวัดหัวดงเหนือก้าวเลี้ยวแต่เที่ยวนี้มาเจอกันที่บ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีเที่ยวนี้ดูซิว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเปลี่ยนบรรยากาศสายตามาดูคู่นี้หงสุพรรณกระทิงแดงเพชรนาวาอยู่ในร่องน้ำแดงเจอกับเทพองค์อินเหลือดีจากนู่นเลยครับวัดอัมพลินคูหาตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกพระคุณสุภาจารประสิทธิ์หลวงพ่อสวัยคัมภีโลเที่ยวนี้จะพายโชว์ได้หรือไม่จะพายโชว์ได้หรือไม่ได้เมื่อหงสุพรรณวันนี้มีนามสกุลกระทิงแดงหนีออกมาแล้ว
เจ้าถิ่นเจ้าท่าหรือว่าเจ้าภาพรวมก็ว่าได้ครับเรือดีนาวาหงสุพรรณกระทิงแดงครับอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินนาวาเทพองค์อินเอาแล้วครับเริ่มจะไล่บีเรือดีจากจังหวัดพิษณุโลกไล่ตามเรือดีจากสุพรรณบ้านเราไอ้หนุ่มเสียงเนอจากสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีพี่ก็มาน้องก็มาลอยหน้าลอยตาตีแรงแสงนำมาแบบสบายหรือไม่
สบายสบายใจไทยแลนด์แต่ไม่ลดละความพยายามต่างคนต่างเคาะมึงเคาะกูเคาะมึงเคาะกูเคาะแต่เมื่อในเรือดีเทพองค์อินหลวงพ่อสวัยอะไรว่าจะขยันต่อจะขยันต่อได้ไม่ได้ในเมื่อองค์อินองค์อินบีบขึ้นมาองค์อินจะแซงพ้นแซงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้เอาเลยหัวเรือเหมือเหมือกันมาระหว่างองอินองอินองอินกับเพชรนาวาเพชรนาวาองอินองอินนาวาองอิน
นาวา
องอิน
นาวา
องอิน
นาวา
องอินเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อาเทพไม่ไหวแล้วเหรอเมื่อกี้ กรรมการตัดสินเรือที่ชนะ
ล่องน้ำแดงครับหงสุพรรณกระทิงแดงหงสุพรรณกระทิงแดงเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ขอบคุณขอบใจพี่โกะ นะครับกับภรรยาน้องโอ้โหนี่